โอ้ ของแท้ตัวนี้
วันก่อนไปดูคลิปมาอย่างโหด เล่นกันยังไงครับเนี่ย เอาลีซินชัยนาทนี่ครับลีซินชัยนาทนี่ Dragon Fist ลีซิน โชว์ความเป็น ลีซินจีนหน่อยโอ้โห โคตรขี้โม้อะลีซินชัยนาทนี่โย นี่นี่ว่าไงครับโอ้โห สู้นะสู้นะพวกสู้นะ เอฟ ซี จัดไป เฮ้ย เย้ สุดยอดนะครับ บี เอ็ม เฮ้ยเมื่อกี้นี้ เอฟ ซี เห็นไหมลุง first blood นะเย้ เห็นไหมเจอลีซินชัยนาทเข้าไปโอ้โห ลังได้อยู่โอ้โหบนของจริงว่ะเฮ้ย โอ้โหวันตินอส ไม่ธรรมดานะเนี่ย คิง ลุงนี่ยังคิง เอฟ ซี เลยนะ เอฟ ซี ไม่กลับบ้านด้วยนะห้าวเกินห้าวเกินไม่กลับบ้านด้วยนะ เฮ้ยเฉามาอุ้ยตกใจเฉาวะเฉาวะเฮ้ยเฉาเฉา เฉา เอาดีเอาดีเฉาไปก็เสร็จดี หูยเฉามาเฉามา ตายเฮ้ย นี่เฮ้ยไม่ตายนี่ดูวะ เฮ้ยโอเคยังดี ยังแลกได้อยู่ไม่คุ้มเลยไม่เป็นไรลุย ลีซินจีนต้อง หวดหน่อยนะโอ้ย อะไร อะไรชิ้นเฉา ยังไงช่วงนี้ปีใหม่ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับ เอฟ ซี โควิดระวังโควิดด้วยนะครับสายพันธุ์ใหม่อะไรนะ โอมิครอนเหรอ อย่างโหดอะ ระวังกันด้วยนะ โอ้โห แจ่มจริงเลย เอ ดี เราเนี่ยโอ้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  โอ้โอ้จ้าโอ้โอ้เออโอ้โอ้มาดิมาดิครับมาดิครับ ว้าวไปครับผมโอ้ยก็มาดิก็มาดิกลัวที่ไหน กลัวที่ไหน อ้าวอ่ะอ้าวอ่ะไป เออมีปักวอด อุ้ยอุ้ยเฮลมี เฮ้ย โอ้ยมันมันเอาว่ะเฮ้ย ลุงนึกว่ามันไม่ตามนะมันตามอ่ะ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเอาแก้แค้นคือลุงแก้แค้นคือลุงแก้แค้นให้ได้นะ บี เอ็ม เฮ้ยถ้า บี เอ็ม เออถ้า บี เอ็ม ไม่ฆ่ามันนะ ลุง ลุงทีมเลยนะ หยอกก็หยอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิวเราน้ำคิวเราน้ำลุงจะแจกเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ เอ ดี แบกแล้วกันเดี๋ยวลุงเอามังกรก่อน เดี๋ยวเอามังกรเสร็จเดี๋ยวไปเอาอุแล้วความแค้นส่วนตัวนะครับผม
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ความแค้นส่วนตัวเฮ้ยอย่าให้อย่าให้เฉามานะอย่าให้เฉามาอย่าให้เฉามาไป ไปอย่าให้เฉามาเดี๋ยวลุง เอามังกรก่อน สวยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปอุ้ยดีมาก นี่ขโมยคีบครับ ทำตัวเป็นป่าไม่น่ารักเลยครับผม อย่าลอกเลียนแบบนะครับ เอฟ ซี อย่าไปขโมย คีบกลางนะครับพอดีป่าที่ดีก็ต้องอย่างเงี้ยนะครับ ไปเลย solo queue เลย solo queue เลยแจ่มนะ โอ้โห ไม่ต้องให้ถึงมือมือลุงนะไม่ต้องให้ถึงมือลุงอะไรละเดี๋ยวลุงไปเอาโอ้แขนแขนแขนก็ไปขอแบบ ถีบถีบเข้ายอดหน้าอย่างเงี้ยนะ ถีบเข้ายอดหน้าเลยนะ ถีบเข้ายอดหน้าเลยนะ โอ้ยมีเพื่อนมาช่วยว่ะ มีเพื่อนมาช่วยว่ะ อะไรอะไรถีบก่อนถีบก่อนขอถีบก่อน <laughs> ถีบก่อน ถีบก่อน รีเว่นมาว่ะรีเว่นอะไรรีเว่นมาทำไมอ่ะ เฮ้ยมาทำไม โอ้ย อยู่บนไป อะไรวะ สงสัยบนไม่ไหวเลย เฮ้ยเฉา What what the fuck เฮ้ยทำไมทำไมทำตัวกันอย่างนี้วะเนี่ยจุกเลยเฮ้ยเฮ้ยรีเวนเดินแล้วว่ะรีเวนเดินแล้วว่ะ เอฟ ซี รีเวนเดินแล้วว่ะระวังระวัง เดินเหรอเดินเหรอ เดินเหรอเดินเหรอ ขยันเดินเหรอขยันเดินเหรอเดินว่ะเดินว่ะเอ้ยสวัสดีครับชมลงสวัสดีครับชมลงเตะเขาให้เห็นไหม อะไรอะไร เอาดิอันติมาดิอันติมาดิอันติมาดิ เฮ้ย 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 เอาดิ เอาดิอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเซตเซต สองหนึ่งเลยเซตเซตสองหนึ่งเซตหล่อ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 เซตกลับบ้านได้เซตกลับบ้านได้เซตกลับบ้านได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนนะ เอฟ ซี โอริเวนนะได้ได้ แค่นี้ต้องชำระนะครับผม คมอนดีคมอนดีมาเดมาเดกาเปล่ากาเปล่าโดโดโด อะไรวะ มาเดมาเดมาเด ไม่กล้านี่วะ อุ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ โคตรกาวเลยลุง โอ้ยเกาะป้อมว่ะโอ้ เตะเตะเลย เอาดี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  เอาดีเอาดีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชินเฉา หรือนายจะเอาโอ้โหลุงว่าลุงจะไม่จัดชินเฉาแล้วนะนี่ เปิดศึกกับลุงเหรอได้ได้ เอาอะไรเนี่ย ไม่สนเอ้ยเอ้ยอะไร อกมาเอ้ยอกมาก็มาดิมาดิมาดิอกมาดิ เออมาดิ มาดิ มาดิมาดิเฮ้ยอกอกว่ะอกไม่น่ารักเลยว่ะอกไม่น่า อกไม่น่ารักครับตายไปครับผม โดนลุงล่อซื้อก็ให้ฮะ สวยไปเลยพวก ไปเลยพวกไปเลยพวก เห็นไหม ไปเลยพวกไปเลยพวก โอ้ นี่แผนของลุงเนี่ยเนี่ยล่อซื้ออะฮะ สุดยอดอะ ไปมังกรแลกป้อม คุ้มหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้คุ้มไม่รู้แต่ สะใจครับผม
Okay. Yeah.
โอ้ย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 โอ้ว่าโอ้ว่า โอ้ว่าโอ้ว่า โอ้ยสวยสวยรอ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  solo queue ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาร์คหกใส่หน้าอกหน่อยครับผม ยังกาวเลยมาดู อะไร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 นี่เป็นอะไรเอ้ยนี่เป็นอะไร นี่เป็นอะไรโอ้ย damage ไม่พอ damage ไม่พอเมื่อกี้นี้ damage ไม่พอนะแต่ใจถึงอะฮะ จริงก็ไม่น่าแลกแล้วนะ ดูของเราก็นิดเดียวนะ ทำไงได้นะ เข้าเราต้องเข้าให้สุดนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> นึกว่าเซียนทำทรงโชว์มา เอ้า เฮ้ย มาเขามีไว้โชว์ริเวนเกียรติลุงไปหนึ่งว่ะไม่เป็นไร สนุกนะครับริเวนจะคิดมากดิริเวนเฮ้ย อย่าคิดมากวันนี้วันคริสต์มาสไม่ต้องคิดมากไหนไหน ไหน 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 ไหนไหนไหน สุดยอด โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งดอก มาว่ะเฉามาว่ะมากะก็มาดิ หลิวอย่ามาว่าวอย่ามา อย่ามาว่าว อะไรอะไร อะไรเฮลเฮลไปไหนไปไหนโอ้ไปไหนโอ้ไปไหนโอ้พ่อเอาดิเอาดิอ่ะมามาเข้ามา มา
ครับลุง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
เอาวิ่งกำลังไลฟ์อยู่ครับผมช่อง LUNGLEE ครับผม
อ๋อ
ลุงลีมัด
Merry Christmas ครับลุง
อา Merry Christmas ครับผมโอ้ย
โหเสียดายไม่ได้เข้าไปเล่นเลยอะ
เฮ้ยมามายังทันนะ ตาหน้า
โอ้ผมต้องไปเที่ยวแล้ว
อ๋อไปเที่ยวแล้วเหรอโอ้ยขับรถ
ใช่
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เช่นกันครับ
ระวังโควิดด้วยนะ
นี่ก็กลัวอยู่
ต้อง safe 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 หน่อยนะ
ใช่
เอ๊ยยังไงก็เดินทางปลอดภัยล่ะนะครับผม
ปีใหม่ลุงหยุดไหมครับ
ปีใหม่อ่ะปีใหม่ลุงอาจจะมีไปต่างจังหวัดอ่ะอันนี้ไม่แน่นอน
อ๋อ โอ้ไม่มีคนรีวิวกิจกรรมเลยอะ
เฮ้ยแล้ว <laughs> กิจกรรมเกลือเหรอ <laughs> หยอกหยอก
<laughs> ส่งลุงไปคนแรกเลยเดี๋ยวถ้าคุมเดี๋ยวบอกต่อไง โอ้ถ้าวันนั้นผมไม่แบบไม่เปิดคลิปดูนะผมไม่ได้ส่วนลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแบบไม่ดูรีวิวลุงอะผมไม่ได้เซราฟีนหรอก
ไอ้ ต้องทำสูตรลุงด้วยใช่ไหมใช่ไหมต้อง
เออต้องส่งลุงไปก่อน
ต้องไม่ เออเอาวะเอาวะเดี๋ยวลุงลุงขอในเกมก่อนนะ ลองตึงตึงตึงโอเคขอบคุณมาก
โอเคครับโอเคครับผม ผมไปละขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ เฮ้ยริบบิ้นมาดิก็มาดิอะไรโอ้ยกลัวเหรอ เตะเข้าให้เตะเข้าให้ เตะเข้าให้เตะเข้าให้ เอาดิเอาดิ ไอ้มังกรไฟดีกว่า เอฟ ซี เราเอามังกรไฟดีกว่าคุ้มไปเยอะ ไป หลอกล่อกันไปเป็นลุง เฮียมังกรดิลุงโซโล่มังกรนี่ก็ได้นะ เฮ้ยโอกตีป้อมว่ะ ตีป้อมชิงนาฬิกาใช่ไหมครับ เอฟ ซี เดี๋ยวครับผม ไหนวะไหนวะโอกมาวะโอกมาวะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาดิเอ้ยอันติวะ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  โอ้ยโดนพิษ เฮ้ยเจ็ดห้าว่ะสามเจ็ดห้าว่ะ ลุงแบกวะเนี่ยแบกหรือแจกครับเนี่ย เอ้ยเฉาอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจเฉาอย่าอย่าเฉาอย่าเฉาอย่าอย่าขอร้องเฉาอย่า นี่มาเลเว่นมามา สวยดึงดึงแบบ ดึงแบบพระเอกมากเลยอ่ะ โอ้โหสวยว่ะ มามาดิสวยดิ ไหนไหนเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงช้อนแกงมามาใคร ไปเหยินมาเดี๋ยวลุง นี่เฮ้ยมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิมาดิ come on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  เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยลุงด้วย โอ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะ โอ้โหเห็นนะ อย่าลืมนะครับฝากช่อง Discord ลุงด้วยนะครับ Discord LUNGLEE FC นะครับไปร่วมสนุกกันได้นะครับมีกิจกรรมแจกของขวัญวันปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี นะครับผม ยังไงอย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับกติกาง่ายๆแค่เข้าไปแล้วก็เข้าไปพิมพ์เลยนะครับว่าลุ้นของขวัญปีใหม่นะครับในช่องแค่นั้นนะครับง่ายๆแค่นั้นนะครับ แค่นั้นจริงๆแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม เตะเลยครับเตะเลยครับผมเตะเลยครับผมหลอกครับหลอกพ่อไปหนึ่งครับงงอะเด้ริเวนงงอะเด้โห งงอะเด้ เออมังกรดีหว่ามังกรดีหว่า เอ้ยเลเวลตามซับว่ะเฮ้ยลุงเลเวลตามซับว่ะ ปากกากวะครับเนี่ย ไปไป รัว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  ไปไปไหนไหน เฮ้ยเลเวลเท่าซับแล้วดีใจด้วยไปเฮ้ยไป ไหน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 เอ้ยสวยงามสวยงาม สวยงามไปเดี๋ยวลุงกระโดดไปหาตีนฮะไปไปพวกเรากระโดดไปหาตีนกันปึ้งไหนไหนไหน ตีนอยู่ไหนครับผมตีนอยู่ไหนครับผม โอ้โหขอบคุณครับดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้ก็คิวเด อีกครั้งนี่เดี๋ยวเอา เอสบวกไปเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปเตะเตะอกขาป้อมนี่หว่าฮะ อันตีแล้วอันตีเปล่าไม่อันตีว่ะเฮ้ยระวังมันคอมโบคู่นะคอมโบคู่ระวังนะ ริเวนอ่ะอุ้ยหลบพายุว่ะเอาดิมาดิหลบไม่พ้นอ่ะมาดิ มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ม้าหกใส่หน้าเลยครับผม <laughs> ไม่ใช่ม้าหกม้าเจ็ดนะโชว์ม้าเจ็ด อย่างเอา เกมนะเกมนำนี่อย่างเอา เฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอา เออเดี๋ยวเอาป้อมนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซลฟินเซลฟิน เซลฟินครับเซลฟินครับ เอาวะชาวะ เอ้ยโอ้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 มีของหรือเปล่าสวยสวยดึงอย่างแม่นนะ เอ้ย เอาวะเอาวะ เอาวะป้อมแตกครับป้อมแตกครับผม อันตีดิอันตีดิโอ้ยถ้าโอเมื่อกี้นี้โออันตีนะโอได้ห้าตัวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอียะอียะ โอ้ยโอ้วะโอ้วะ นี่ ตายตายยังเครียด โอ้โห เอฟ ซี แบกจริงๆครับผมเนี่ย เอฟ ซี แบกจริงๆครับเนี่ย ขอบคุณครับเฮ้ยฝั่งนั้นก็เล่นโอเคนะริเวนโอลุงก็นะครับถ้ายังไงลุงก็พูดขำๆสนุกสนุกไม่ได้มีอะไรนะอย่าไปคิดซีเรียสนะครับแล้วมาเล่นกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวถ้าเจอก็เล่นกันสนุกสนุก
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้